โอ้โห โดนหมึก โอ้มีระเบิดแฟลชด้วย เออเอาเออเอา ปาระเบิดไปตุ่มนี่ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมมา Speed Rocker นะฮะกับเกมที่กำลัง น่าจะมาแรงในตอนนี้เลยนะครับผมก็คือ Eggy Party นะครับผม เอ๋หน้าจืดตัวเล็กๆยืน <laughs> ตาดำปี <laughs> นั่นก็คือตัวผมนะ เหมือนคนอดหลับอดนอนอ่ะ เออ <laughs> อ๋อลืมบอกไปก็เป็นเกมแนวแบบ Battle Royale นะฮะก็ ใครเหลือรอดคนสุดท้ายก็ชนะไปนะครับผมซึ่ง ก็ มาถึงมันก็ปาระเบิดใส่ผมแล้วนะฮะ นี่ มันสามารถแกล้งคนในเกมได้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวสาธิตให้ดู งั้นไอ้เขียวนั่นแล้วกัน โยนเข้าไป นี่ <laughs> ปาระเบิดใส่เลย โอเค เลิกแกล้งแล้วไปเริ่มเกมกันดีกว่าครับ อย่ามาเสียเวลาตรงนี้เลยนะ มา นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นแหละ ก็มาเริ่มที่ Sonic Sprint นะครับผม เป็นแมตช์แข่งความเร็วนะฮะ พยายามมุ่งเข้าไปแย่งกันเป็นไข่น้อยที่เร็วที่สุด มา นี่ตัวผมอยู่นี่ นี่ดึงๆอยู่นี่ เอ๊ะ อะไร อาชีพนี่ หลบหลบหลบ หลบหน่อยพี่จะเดิน ปิ้วปิ้วเน่เด้งไปแล้วเน่เป็นไง ชึบ อือหือ ปิ้ว เอา <laughs> เมื่อกี้ตกนะครับ โทษที โอ้ ได้ครบแล้วนี่มา จิ้วจิ้วเน่ ชนขอบ <laughs> จาก32คนนะฮะ เหลือ24คุกกี้ยืดหดคืออะไร อันนี้ให้ปีนข้ามคุกกี้น้ำตาลที่มีระดับต่างกันนะครับ ยังไงวะเนี่ย จะตายตั้งแต่เริ่มเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะโดนแกงก่อนปะวะ เฮ้ย อ๋อ ปีนลมไปเหรอ ปี โอ้โห โดนหมึก โอ้ มีระเบิดแฟลชด้วย เออ เอา เออ เอา รู้สึกว่าเวรกรรมเริ่มจะตามทันผมแล้วนะ <laughs> เฮ้ยจ้า ลงไป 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 ปิ้ว ไปแล้วเว้ย ปิ้ว ปีนลมไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ เฮ้ย ปลา ว้า ตก
What? What the fuck?
อ้าว ไม่ทันนะครับ ตกรอบไปแล้วนะฮะ สงสัยต้องแก้มืออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้กรรมตามสนองไปแล้ว <laughs> ขี่ลมข้ามพายุนะครับ โอ้ ด่านนี้ ผ่านลงไปไปยังเส้นชัยนะครับ อย่างนี้จะไม่สร้างความวุ่นวายให้กับคนอื่นฮะ พยายามไม่แกล้งก็ได้อะ เป็นกรรมที่ตามมาน้อยๆหน่อย <laughs> เฮ้ย ระเบิด ปาระเบิดไปตุ่มนี่ <laughs> ผมจะพยายามไม่แกล้งนะ โดนคนเหยียบแล้วเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย สุดท้ายเวรกรรมก็ตามจนได้ไหมล่ะ เอาติดโถ ตกรอบซะมั้งกู เอา ตกรอบอีกแล้ว
What? What the fuck?
โอเค ขอจบไปเท่านี้ก็แล้วกันนะผม โอ้โห คิดแล้วคิดอีกนะฮะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมานะ มาป่วนหัวด้วยกัน <laughs> นะครับ ก่อนจะจบ ขอแกล้งก่อน <laughs> เอานี่อ๋อเดี๋ยวบอกอะไรนิดนึง มันสามารถเปลี่ยนชุดให้ได้ด้วยนะนี่ นี่ไงมีเยอะแยะเลยอันนี้ผมก็จัดมาสักนิดหนึ่งแหละ อันนี้เป็นหมวก อันนี้เป็นชุดส่วนตรงกลางแล้วก็ส่วนล่างอันนี้คือน่าจะเป็นรองเท้านะครับ ส่วนที่เหลืออันนี้ยังไม่มี ถ้าอยากได้ชุดแบบนี้ก็ต้องไปนี่เลยครับสุ่มกระชับปองนะครับนี่ โอ้โหมีเยอะมากเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ใครสนใจก็โหลดมาเล่นได้ น้องน่ารักน่ารักเหล่านี้ รอปั่นประสาทคุณอยู่นะครับ เดี๋ยว ก็จะจบอันนี้จริงๆ
Check out my antenna.
นี่นะฮะ ติ้วตู้ <laughs> ไม่เป็นไรเลยเหรอ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้เล่นต่อก็กดไลค์มาแล้วกันนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ ครั้งต่อไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ